เรามาคุยกันต่อนะคะวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วค่ะวันที่5คุยกันจนเกือบจะหายคิดถึงเลยนะแต่ก็ยังคิดถึงอยู่สวัสดีค่ะคุณปู
สวัสดีครับ
เราก็ทราบเรื่องราวกันไปแล้วเรื่องราวในชีวิตของ คนดนตรีเพื่อชีวิตนะเรียกได้ว่าชีวิตอยู่กับดนตรีจริงๆเลยนะ
ครับ
ล้วนๆเลยนะมีช่วงที่ไม่ได้อยู่กับดนตรีทำอะไรฮะ
ก่อนหน้านี้เตะบอลแต่ตอนหลังผมไม่ค่อย สังขารไม่ค่อยดี
เนาะยังดูหนุ่มอยู่เลย
มันเจ็บแล้วมันหายช้า
อ๋อเหรอแล้วยังไงให้มันเกิดอุบัติเหตุเหรอคะ
ใช่ ไม่ให้เวลาเล่นในสนามแล้วมันเจ็บนู่นเจ็บนี่แล้วมันหลายวัน
แล้วคุณเล่นกับใครอะเล่นกับคนในวงการเหรอ
เล่นกับพวก ส่วนใหญ่เล่นกับพวก พี่ๆอดีตนักกีฬาอะไรเงี้ย
อ๋อเหรอ
แล้วเล่นสนุก
อ๋อเล่นสนุกใช่ไหมไม่ได้ไปแข่งใช่ไหมเวลาที่ก็ไปแข่งช่อง3ช่อง7ช่องอะไรคุณแข่งกับเขาป่ะ
เล่นไม่ฮะ เอาไม่เอาฮะไม่แข่งฮะ ทีมดาราเขาเอาจริง <laughs> เอาจริง
เอาจริงแต่ละเขาเอาจริง
เอาจริง
จริงๆแล้วในชีวิตคุณปูก็ไม่ได้หายไปไหนนะยังอยู่ในวงการตลอดนะไม่มีช่วงหายเนาะ
อ่า ครับ
มีไหม
ไม่มีไม่เคยไปไหน
เนาะไม่มีช่วงหาย
ครับ
เออแล้วทำอะไรอีกบ้างนอกจากเตะบอล ชีวิตอย่างอื่นงานอื่นดูหนัง
ดูหนัง ดูหนังมาก
ดูหนังมากด้วยเหรอ
แต่ดูหนังมากนี่ดูมานานละ
อืม
ดูหนังมาก
หนังไทยหนังฝรั่งฮะ
ส่วนใหญ่ดูหนังฝรั่ง
อืม
ไปได้ฝึกภาษาอังกฤษ
โอ้ ดูหนังแนวไหนดูหนังแนวไหน
คือหนังดูบันเทิงสุดก็หนังแบบผู้ชายชอบอะหนังแบบปุ๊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 บอะไรเงี้ยฮะ
แอคชั่นอะแอคชั่น
เรื่องล่าสุดที่ดูไอ้ District 9
อ๋อ District 9คือดูนี่ดูในโรงด้วยแล้วก็ซื้อมาดูบ้านด้วย
นะต้องไปดู ชอบเรื่องไหนก็ซื้อแต่ว่า ชอบดูหนังในโรง
ชอบดูหนังในโรง
ครับ
เปลี่ยนไปไหม เปลี่ยนไปมากจากที่เราเด็กๆเราอยู่ต่างจังหวัดแล้วเข้ามาตอนเนี้ย
ก็
โรงหนังโอ้โห ระบบแสงสีเสียง
ครับมันก็โอ้ดีกว่าเก่าเยอะ แต่ว่ามันขนาดมันย่อลงเนาะ
อืม
โรงหนังที่มันเล็กๆมันเล็ก
อืมอืมอืม มันอาจจะมีซอยลงให้มันเยอะขึ้นไง
ๆใช่ใช่ ห้องน้ำสะอาด
อ๋อ
อะไรก็ที่เห็นชัด เออผมขออนุญาตชมปั๊มน้ำมันหน่อย
เออ
ผมเป็นคนทัวร์
อ๋อใช่เอาออกทัวร์คอนเสิร์ต
ปั๊ มน้ำมันประเทศไทยเดี๋ยวนี้สะอาด
เขามีให้รางวัลไงฮะเขามีประกวดปั๊มอืมใช่
สะอาดนะแล้วฮะ อาหารก็ดี
ตามชานเมืองใช่ไหม
ห้องน้ำสะอาดฮะ
เขามีประกวดกันแล้วเดี๋ยวนี้ กระทรวงสาธารณสุขเขามีให้รางวัลปั๊มสะอาดอะไรอย่างเงี้ย
เออ ปั๊มสะอาดเป็นส่วนใหญ่เลยนะ
ห้องน้ำด้วยเน้นห้องน้ำ
ครับเอาเปิดประตูเข้าไปเนี่ยโอ้โหชวนถ่ายเหลือเกิน
เน้นห้องน้ำ อันนี้คุณพูดจริงพูดเล่นเนี่ย
<laughs> จริงจริงจริง
อ๋อเหรอไม่ใช่แต่ว่าเขามีให้รางวัลจริงๆนะ
ดูแล้วมัน จริงจริงจริงมันสะอาดจริงเปิดไปแล้วโอ้ จากไม่ปวดเด็ดเฮ้ย ต้องถ่ายหน่อยต้อง ถ่ายซะหน่อย
เออเวลาคุณทัวร์คอนเสิร์ตเยอะๆหรือว่าต้องค้างคืนต้องตามรถทัวร์หรือว่าหรือค้างไม่รู้ว่ารถอะไรก็แล้วแต่มีปัญหาสุขภาพไหมฮะ
มีฮะ มีปัญหาเรื่องระบบนี่แหละระบบขับถ่ายแล้วก็
อืม
กินเรื่องกินนะฮะแต่เป็นทุกคนนะแต่ผมถามพี่ๆที่ทัวร์พี่
อืมอืม
พี่ๆทุกคนเป็นหมดระบบ
อ่า ว่า
ลำไส้แล้วก็เนี่ยฮะ
หลังใช่ไหม
ใช่ใช่
ว่าระบบร่างกายมันต้องแบบเปลี่ยนตลอดเวลา
ใช่ครับแล้วนอนก็มีปัญหาเพราะว่ามันเปลี่ยนที่ทุกวัน
ไม่เป็นเวลา อืม
เปลี่ยนโรงแรมบางทีไปไขกุญแจห้องเบอร์เมื่อคืนอะไรเงี้ย
เบอร์
มันจำเบอร์ห้องผิดอ่ะ
อ๋อ เอ๊ะเอ๊ะหรือชอบ
มันจะแปลเป็นเรื่องอื่นอย่างเดียวเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่เอ๊ะหรือชอบจำเบอร์ห้องผิดอยู่แล้วไม่ใช่ อ่ะเวลาที่คุณปูว่างๆมีวันว่างเนี่ยอย่างที่บอกดูหนัง
ครับ
เล่นกีฬามีทำอะไรอีกบ้างคะมี
อ่านหนังสือ
อ่านหนังสืออ๋อยังคงอ่านอยู่
แต่ผมเน้น ดูหนังเลยนะหลังหลายปี
เน้นดูหนังเหรอเออแปลกเนาะ
เน้นดูหนังบางทีดูวันสองสามเรื่องเดินอยู่นั่นน่ะ
เข้าออกโรงหนังเนี่ยเหรอ
ครับ
แล้วดูคนเดียวเนี่ยนะคะ
ส่วนใหญ่ดูคนเดียว
อืม
ก็ซื้อเบียร์เข้าไป นั่งดินเบียร์ดูหนังสบาย
อ๋อ เออเออแล้วพอดูหนังแล้วออกมาแล้วมีไอเดียกลับมาแบบ มีอะไรกลับมาเขียนเพลงอีกไหม
เยอะ
เหรอ
มาจากหนังหนังสือก็มีผมเขียนเพลงหนึ่งเอาเท่าที่นึกออกนะฮะมาจาก มีเพลงหนึ่งเอามาจากหนังสือของโกเล้ง
อืม
ผมจำชื่อเรื่องไม่ได้แต่จำชื่อตัวเอกได้แกชื่อเล่าแปะ เล่าแปะนี่เป็นประมาณเจ้าพ่อ ยุทธจักรอะไรเงี้ยแล้วก็วันหนึ่งก็โดน
อืม
ไอ้หนุ่มกว่ามาปืด
ปราบอืม
แล้วแกมีทางลับ
อืม
ซึ่งไม่มีใครรู้นอกจากตัวแก พอแกกลับมาชนะ ก็มีคนถามแกแกก็ บอกว่าแกผมมาแต่งเป็นเพลง
อืม ชื่อเพลงอะไรเล่าแปะเหรอ
เราจะกลับมา
โอ้
ก็โลกนั้นมีหนทางถอยไว้ให้หนึ่งสายเพียงเพื่อนจะเดินฝ่าไป หรือถอยคิดดูเสียก่อน อดทนกล้ำกลืนเพื่อรอคอยวันหนึ่งคงพบ ชัยเพื่อนจะเดินฝ่าไป หรือรอคอยเวลาอะไรประมาณ
อืมก็คืออ่านหนังสือแล้วเอาเรื่องราวของเขามา
ครับเอาประโยคสนทนาเขาแล้วเราก็มา
มาเรียงร้อยเอา
เพิ่มให้
อืมจากหนังอะฮะมีไหมจากหนังที่คุณ
หนังก็ หนังถ้ามีคิงคอง
โอ้
คิงคองฉบับใหม่นะ
แล้วเรื่องอะไร เออ
ที่ ใครสร้างนะปีเตอร์แจ็คสันสร้าง
อ่าอ่าอ่า